สวัสดีชาวพฤษภนะคะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ คุณได้ The Emperor กลับหัว เขาได้ สามคทา วันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินนะคะ มีความไม่มั่นคงเข้ามา มีอะไรต้องแก้ไข เอ่อ เรื่องความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะ ที่จะให้กับคนรัก แฟนคุณได้สามคทาเขาตัดสินใจแบบแน่วแน่แล้วนะคะ แล้วก็รอคอยผลสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่เขาตัดสินใจ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็คือเขาตัดสินใจที่จะไปต่อนะคะ มีไพ่ New Love แล้วก็ Definitely Yes อย่างที่บอกค่ะ ความสัมพันธ์สามารถเคลียร์ใจกันได้นะคะ เดี๋ยวจะมีการให้โอกาสกันและกันใหม่สำหรับคู่ไหนที่มีปัญหานะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วคุณสองคนจะได้ลงเอยกันอย่างแน่นอน คนโสดสนิทนะคะ ในวันนี้คุณอาจจะรู้สึกไม่พร้อมนะคะ ที่จะมองหาความรักความสัมพันธ์ที่มันมั่นคง เพราะว่าอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเข้ามา แต่ว่ามีโอกาสจะได้เจอคนที่เขามีความจริงใจนะคะ ที่เขามองเห็นอนาคตร่วมกับคุณได้ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ